แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พวกเรา
ะ
แซ่
แซ่บพา
แซ่บพา
บพาซ่
ซ่
ซ่าศู
า
า
นย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
กองเชียร์แน่นมากอ่ะ
ถูกต้องฮะ แต่แคปชั่นผมต้องดังกว่านี้ครับ
อ่า
อ่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะจะเป็นวันหยุดแคปชั่นนี้มาเลยฮะ
อืม
เสาร์อาทิตย์คืออะไรอะผมลืมแล้วอะ
อ้าว
อ้าว
พอเล่นไปเล่นมาแล้วลืม
ยังไงเอาใหม่
เสาร์อาทิตย์มีแค่2วันแต่กันและกันมีคำว่าสองเราครับเย
อ่า โอ้โห
้
กลับไปแล้วนะ
จริงๆเรียกว่าแกล้งลืมเพื่อให้กล้องจับหน้านานๆ
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลืม
อนึกว่าเกือบล่มจริง
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงช่วยกันแซบก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิด
ได้ค่ะ
-19 กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรช่วยกันแซบยังมีเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนแปลงนิดนึงคือใครที่เจอปัญหาทางเศรษฐกิจตอนนี้แล้วยังอยากให้เราช่วย แนะนำสินค้าช่วยขาย
ช่วยขาย
ค่ะ
สินค้าส่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกเรา3คนเนี่ยช่วยขายเองเลยค่ะ
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะรายละเอียดทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เลยค่ะในเพจ Facebook แซ่บพลาซ่าของเราเราจะปักหมุดไว้อยู่ด้านบนสุดของเพจเลยค่ะ
อ่า
นะและที่สำคัญครับในวันนี้นะฮะเราก็ยังคงแจกนี่
โอ้โห
หม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม ทางหน้าจอทีวีนะฮะ 1เครื่องและในอาทิตย์นี้ครับ
ค่ะ
Facebook แซ่บพาซ่าแจกอีก1เครื่องครับ
ส่วนที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะบอกเลยว่าอยากชิมมากเพราะว่าเป็นนมฮอกไกโดแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอยากทานนมฮอกไกโดแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงฮอกไกโดค่ะให้มาที่ร้านนี้ได้เลย
อืม ค่ะ
Shiba Hokkaido ค่ะ
นี่
ไทยแซ่บ สาวกชานมไข่มุกปักหมุดที่นี่เลยค่ะ Shiba Hokkaido Milk Tea กับหลากหลายเมนูชานมไข่มุก ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียม ใบชานำเข้าจากไต้หวัน หอมนมฮอกไกโดแท้จากญี่ปุ่น ไข่มุกออนเซ็นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร เมนูขายดี ชานมไข่มุกพ่นไฟ หอมกลิ่นน้ำตาลไม่พ่นไฟฮอกไกโด Fresh Milk ชาเขียวมัทฉะ dark โกโก้ ชาไทย ส่วนใครที่แวะมาที่สาขาปั๊มคาลเท็กซ์แจ้งวัฒนะ ทุกวันเสาร์จะมีน้องหมาชิบะมาให้นั่งเล่นถึงที่ร้าน วันนี้ยกเมนูชานมไข่มุกมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณรัตนาวดีเจ้าของร้าน Shiba Hokkaido Milk Tea ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พี่เก๋
ค่
ค่
โอ้โห
ะ
ะพี่คะแพมอยากทราบว่าเครื่องดื่มเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างอะคะ
ก็วัตถุดิบนะคะ เราใช้เป็นวัตถุดิบพรีเมียม
อ่า
เป็นผงชานำเข้า
อืม
แล้วก็เป็นใบชาไต้หวัน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นนมฮอกไกโดที่นำเข้ามาจากไต้หวัน
นมฮอกไกโด
นำเข้าจากฮอกไกโด
นำเข้าขอโทษค่ะนำเข้าฮอกไกโดเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นใช่
จากญี่ปุ่น
อ๋อ
ค่ะ
เป็นวัตถุดิบที่นำเข้าทั้งนั้นเลยและทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้แอบเห็นใน
ใช่ค่ะ
VTR คือมีพรีเซนเตอร์อยู่ที่ร้านหล่อมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โหหล่อค่ะ
ขอบคุณครับ
เออไม่ใช่พี่หมายถึงหมา
น้องหมาเหรอ
ชิบะชิบะ
<laughs> น้องหมาชิบะ
แต่น้องหมาของพี่นี่แต่งตัวเหมือนผมเลยนะ
เออสีเดียวกันเลยอะ
อ้าวจริงเหรอคะ
ซึ่งวันนี้ไม่ได้เอามาผมเป็นแทนให้ได้ เวลาขายนี่เขาพูดหรือเขาเห่าฮะ
<laughs> ไม่ค่ะนิ่งๆเลยแล้วก็เสิร์ฟให้
โอ้โหเสิร์ฟแบบหล่อ
เสิร์ฟแบบหล่อ
เขามาทุกวันเสาร์เหรอคะ
น่ารักอ่ะ
ๆมาทุกวันเสาร์ค่ะไปแวะเวียนไปเยี่ยมแล้วก็ไปถ่ายรูปได้
มากี่คน
ๆอ
มากี่
น้องยินด
ืม
น้องมากี่คนคะวันเสาร์
ี มามีตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ค่ะ
อ๋อมาสองตัวเ
มาสองตัวเลย
วันนี้ไม่ได้พามาเหรอ
ลย
วันนี้ไม่ได้พามาอยากพามาเหมือนกันค่ะ
คะมีแต่น้องตุ๊กตา
เออเว้ย
กับป๊อปปี้ไง
<laughs>
เออกับผมไงเอ้ยแสดงว่าผมก็ยังมีความน่ารัก
แต่กลัวหลอกกว่าพิธีกรเลยไม่ได้พามา
เออ
อ๋อ
ถูกใจมากเลยค่ะพี่อ่ะต่อเลยดีกว่า
เออ
อ่ะ
เรื่องเครื่องดื่มบ้าง
แล้วทีนี้มีเครื่องดื่ม กี่เมนูอะคะ
ใช่
มี
ทั้งหมดมี 16 เมนูค่ะแต่ว่าไฮไลท์ที่จะขายดีๆนี่ก็จะเป็น
อืมเยอะนะ
Hokkaido Fresh Milk แล้วก็ตัวชาเขียวแล้ว
ครับ
เดี๋ยวขอ
ก็
ค่ะ
ชิมฮอกไกโด Fresh Milk หน่อยได้ไหม
ได
นี่อยู่
คะ
มาเลยคุณ
ตรงนี้
้
ตรง
แล้ว
ค่ะ
แพม
ขอชิมหน่อยนะค
นี้เลยอันนี้ที่ขายดีเพราะ
แล้วก็จะมี dark
ะ
ว่าเป็นเหมือน
โกโก้
signature ของร้านเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น signature ก็เป็นนมนำเข้าแล้วก็ชาเขียวเนี่ยก็จะเป็นใบเป็นผงชาที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
ปกติก็คือต้องคนก่อนใช่ไหมคะอ่ะ
ต้องคนก่อนค่ะ
และเห็นบอกว่าตัวไข่มุกเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าไข่มุกที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
อืมยัง
ใช่ค่ะต้อง
ยังไงบ้างคะพี่
ไงครับ
ลองชิม
เก๋
ก็จะเหนียวหนึบนุ่มไม่มีเป็นไตนะคะแล้ว
อืม
อื
ก็
ม
รสชาติเนี่ยไม่ได้หวานมาก
เหนียวหนุ่มนุ่มจริง
เป็นยังไง
อร่อยไหมคะ
เหนียวหนึบแล้วก็นุ่มจริงๆแล้วก็นมฮอกไกโดเนี่ยมีความแบบเข้มข้นแล้วเหมือนมีแบบไข
อืม
อืม
มันนมเยอะๆแบบมันมีความฟินของนมอ่ะ
อืม
นี่
อืม
ชาเขียวอร่อยไหมคะ
คือวัตถุดิบนำเข้าทั้งหมดและรวมถึงวิธีการต้มไข่มุกเนี่ยก็คือจากไต้หวันด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่ค่ะเป็นสูตรของเป็นสูตรของทางร้านก็จะไม่เหมือนที่อื่น
อื ม
โอ้โหเป็นไงพี่ฝน
อืม
อร่อย
ชาเขียวเข้มข้น
ลองชิม ดูได้นะคะ
ชาเขียวนี่เป็นแบบกลิ่นแบบมัทฉะเลยอ่ะมันจะมีความติดขมเบาๆแต่ว่ามันเบามากนะ
ใช่ ใช่แล้วก็จะกลิ่นชาเขียวแบบ
ใช่ชาเขียวแท้ๆมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
เยอะ ใช่ค่ะ
แล้วนำเข้ามาขนาดเนี้ยแพงไหมคะหนึ่งแก้ว
อืม อืม
จริงๆต้นทุนถ้าเทียบกับร้านอื่นก็ค่อนข้างสูงกว่าร้านอื่นแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้แบบทานของดีก็เลยจะไม่ได้ขายที่ราคาแพงมาก
อืม
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่แก้วละ40 บาททุก
40 บาทเอง
ใช่ค่ะ
อืม
อะ
ทุกแก้วมีไข่มุกให้หรือว่าถ้าไม่ชอบไข่มุกก็จะเป็นเยลลี่
อ๋อ
brown sugar ใส่ให้แทน
อ๋อ
เดี๋ยว
อืม
เลือกได
นะเกรดพรีเมีย้มไม่พอนำเข้าไม่พอแก้วละ40กว่าบาทเอง
อืม
ใช่ค่ะ
อื
ราคาไม่แพงเลย
ม
และที่สำคัญคุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้นะไข่มุกหาทานยากนะ
ยังไงอะ
เพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยขาดแคลนมากคือตอนนี้ประเทศไทยเป็นคนนำส่งออกดีกว่ามันสำปะหลังและ
อืม
อืม
มันสำปะหลังเนี่ยเอามาทำเป็นไข่มุก
อืม
ให้พวกเราทานแบบนี้
อ่า
ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเรามีเยอะอุดหนุนกันได้เยอะครับอร่อย
อุ๊ยความรู้แน่นจังเลยอ่ะ
แน่นอนทำความรู้มาอันนี้
จริง
แสนรู้อ่ะ
ว่า
แสนรู้
อ๋อแต่ไม่ใช่หมาคุณมาขอบคุณอย่างนี้
มา
ได้
เออ
ทีนี้
ถ่ายรูปกับน้องหมาด้วยนะคะถ้าไปที่ร้านใช
ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าน้องนี่แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำ
่ ใช่ค่ะ
พร้อมให้ถ่ายรูปได้เล
สามารถ
<laughs> ถ่ายรูปได้
ย
ที่ไหนเอ่ยฮะ
เลยค่ะ
บอกเราหน่อยฮะที่ไหนครับ
อยู่ในปั๊มคาลเท็กซ์ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามตึก TOT ค่ะ
อื
ฝั่งตรงข้ามตึก
โทษท
TOT
ม
ี
เนาะไปหาเนี่ยก็คือไปเจอน้องทุกวันเสาร์แต่ว่าร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ ปิดวันอาทิตย์แค่วันเดียว
อ๋อปิด
ใช่
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อืม
เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
9 โมงเช้าถึง
แล้ว
กำลัง5
5โมง
อย่างงี้ดิลิเวอรีได้ไหมคะ
โมงเย็น เออ
Delivery มีค่ะมีทั้งใช่ค่ะ
ดิลิเวอรีก็มี
มีทั้ง Grab Line Man Food Panda Robinhood
อืมมันจะละแล้วมันจะละลายเสียก่อนไหมนี่ขอถามนิดหนึ่ง
แสดงว่าความอร่อย อืม
แยกน้ำแข็ง
แยกไปให้ค่ะแยกไปให้หมดทุกอย่างก็คือจะแยกมุก
แยกไปด้วยอ๋อดีเลย
แยกน้ำแล้วก็แยกน้ำแข็งไปให้ ใส่ถุงซิปล็อกอย่างดี
อา
ความอร่อยส่งตรงถึงบ้านได้ด้วย
ใช
ค
ใช่
สุดยอ่ด
่ะ
เมนูนอกจากที่เราชิมกันไปแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะแนะนำคร่าวๆก็ได้ค่ะเก๋
อืม
อันนี้ก็จะเป็นชานมไข่มุกนะคะ อันนี้เป็น Pink Choc Milk
ค่ะ
อื
Milo Old School แล้วก็เป็นชานมไข่มุกพ่นไฟ
ม
อันนี้เป็น Pinky Violet อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ทำออกมาเมื่อช่วงวันวาเลนไทน์
อ๋อ
อ
และนี่ก็เป็น
ค่ะ
า
ชาเขียว เป็นนมชมพู
อืม
มันม่วง ชาไทย ชาไทยนี่ก็อร่อยนะคะก็มี
อา
เป็นชาเสาวรส ชาสตรอเบอรี่ ชาแอปเปิลแล้วก็ชามะนาวชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อา
เป็นแบบไม่ใส่นมก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานนมแต่ปกติคนใช่สั่งได้ค่ะหลากหลายแต่ปกติคนที่แพ้นมก็สั่ง
หวานมากหวานน้อยก็สามารถสั่งได้ใช่ไหมคะ อา
Hokkaido Fresh Milk ได้นะคะเห็นเขาทานแล้วเขาก็บอกเขาไม่แพ้
อ๋อ ไม่แพ้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วนมฮอกไกโดมันจะหอมมันกว่าเนาะ
อ
ใช่ค่ะ
เนาะ เอื
ม
อทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปทานให้พี่เก๋ฝากร้านหน่อยค่ะ
โอ้โฮ อืม
ได้ค่ะ ไปทานได้นะคะที่ Shiba Hokkaido Milk Tea สาขาปั๊มคาลเท็กซ์แจ้งวัฒนะอยู่ตรงข้ามตึก TOT ค่ะเปิดตั้งแต่9โมงถึง5โมงเย็นค่ะ
ค่ะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมคะพี่เก๋คะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะหรือโทรที่
อืม
0812351119 ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับพี่เก๋
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับบอก
ขอบ
ะ
เลยค่
คุณค่
เลยนะไม่แพ้เลย
ะ
ะ
ดูสิฮะหมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
นะครับไม่
<laughs>
นะคะ
แพ้เลยฮะอร่อยมาก
อา
ทานเสร็จแล้วอย่าลืมแวะไปถ่ายรูปนะคะ
โอ้ยได้เลยครับผม
<laughs> กับสปีชีส์เดียวกันเอออะยังไม่อยากล้อเล่นแล้วอะ
อ่า เดี๋ยวจะเห่าเดี๋ยวจะกัดแล้วนะ
ไม่อยากกัดแล้วสงสารป๊อปปี้อะช่วงหน้านะคะแจกหม้อทอดไร้น้ำมันพักสักครู่ค่ะ
พลาซ่า
ช่วยกันแซบครับแบบรูปแบบใหม่มาแล้วฮะวันนี้เราจะขายกันเองนักเลงพอ
อา
ใช่
อ๋อดีเลยค่ะ
นะครับอ่ะคุณแพมร้านแรกคืออะไร
ร้านแรกเลยนะคะร้านกินได้ดีค่ะเป็นร้าน
อ๋อ
อาหารแบบปรุงธรรมชาติเลยนะคะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันเดี๋ยวแนะนำทางด้านนี้ก่อนเลยเป็นพาสต้านะคะออร์แกนิกข้าว
อืม ครับ
ซึ่งเป็น gluten free ไม่มีกลูเตนแล้วก็สำหรับคนที่แพ้อาหารเนี่ยคือกินได้เลยเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของนมถั่วหรือถั่วเปลือกแข็ง
อ่า อืม ครับ
นะคะแล้วก็สามารถทานได้เลยย่อยง่ายถุงเนี้ยเพียง70บาทเท่านั้นมี
โอ
แบบนี้
้
250
เลย
เยอะนะถุง
กรัมเลย
เยอะมาก
ใหญ่ๆเลยนะ
อา
นะโอ้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อัน
อันไหน
ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้
นี้เอ อ
อ๋ออันนี้
<laughs> ทีนี้ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นขนมอบกรอบเป็นพาสต้ากรอบเค็มอันนี้นะคะถุงละ50บาทเท่านั้นอร่อยมากๆ
อืม กินเป็น snack ได้เลย
กินแล้วแบบมันจะดังกรุบกรอบกรุบกรอบแล้วดีต่อสุขภาพ
กรุบกรุบกรุบกรับ
อืม
มากเลยค่ะและ
เออ
เออ
ที่สำคัญที่คุณถืออยู่เนี่ยคือ
ตรงนี้เออ
นี่
สาคู
นี่ใช่ไหมแบบนี้
ใช่แบบนี้เลยแล้วเคยเห็นสาคูแบบนี้ไหม
เอาจริงหาทานยากแล้วไม่เคยเห็น
ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะคะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นสาคูที่หากินยากมากๆราคาแค่50บาทเท่านั้นเองนะคะสั่งซื้อได้เลยนะคะโปรโมชั่นถ้าบอกว่ามาจากแซ่บพาซ่าลดไปอีก20บาท
อ๋อ
อืมช่องทางการติดต่อหน่อยคุณแพม
อืม
ช่องทางก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0813513286 นะคะหรือ Facebook กินได้ดีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า
อ่ะต่อเลย
อร่อยมากสาคูที่เยี่ยมมากร้านต่อมาฮะ
มาต่อที่ร้านนี้ได้เลยค่ะร้านนี้นะคะชื่อว่าพีจ๊ะนะคะเป็นเขาเรียกว่าสกินแคร์
มา อา
ที่ทำจากข้าว
อุ๊ย
อืม
เพราะฉะนั้นใช่
ชอบสกินแคร์ตื่นเต้นอะ
มันยังไง
มีตั้งแต่อันนี้เป็นผงแป้งล้างหน้านะคะซึ่งบอกเลยว่าผงแป้งเห็นขวดขนาดนี้ใช้ได้นานถึง3เดือนกว่าๆไปเลยแล้ว
โอ
โหนาน
้
ก็ทำจากข้าวเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเป็นธรรมชาติมากๆแล้วไม่ได้มีแค่ผงแป้งล้างหน้าอย่างเดียวเขายังมีตัวเจลแต้มสิว
ครับ นี่ anti-acid
ตัวเจลแต้มสิวเขาก็มีแล้วก็มีมาร์คค่ะอัน
อา เฮ้
มาร์กหน้า
นี้
ย
เหมือนคุณแพรลองแกะ
มาร์คหน้า
ทายังไงอะ
มาดูซิ ลองแกะมาดูซิลองแกะมาดูซิ
แกะเลย
เขาบอกว่า
ระหว่างนี้
นะ
มาร์คอันนี้นะมันได้รับรางวัลเกี่ยวกับนวัตกรรมด้วยเพราะว่าแผ่นมาร์คปกติเวลาเรามาร์คหน้า
อา
มันต้องนอนอย่างเดียวถูกปะไม่งั้นมัน
ใช่
ใช่
จะหลุดแต่อันเนี้ยแม่บ้านสามารถทำงานบ้านได้เลยค่ะแปะไปเลยไม่หลุด
ไม่หลุดเหรอ อุ๊ยเลิศ
ต้องบอกว่าแผ่นแป้งที่ทำจากข้าวมันจะมีความเหนียว
นี่ไง
ใช
เหนียวแล้วมันจะ
่
เฮ้ยมันเหนียวจริงๆอะ
ชุ่มฉ่ำมาก เออนี่
แล้วราคาทั้งหมดนี้บอกเลยว่าเริ่มต้นแค่หลักร้อยอย่างตัวที่เป็นผงแป้งแบบล้างหน้านะคะ
ขอมาเลยได้เปล่าไม่ได้ โอ้
ครับ
280ตัวที่
3 เดือนนะต้องบอกงี้ก่อน 3 เดือน
ใช้ได้นาน 3เดือนนะคุณเห็นขวดแบบนี้แล้วตัวที่เป็นเจลแต้มสิว
อุ๊ย ฉ ดิฉันแกะออกมาแล้วอะ
120 เนี่ยคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเห็น
เฮ้ ย
นี่
ปะ
คุณแปะไปบนหน้าเฟซชิลเลยอะ คือจะได้รู้
<laughs>
บ้า
<laughs> แล้วคุณก็ไปแปะจริงก็หน้ามันก็ติด
โอ๊ยฉันตื่นเต้นเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ได้ไหม
เก็บ
ได
อะ
ไว้ใช้
้เก็บไว้ใช
แล้วมีอะไร
เท่า
้
ไร
อื่นอีก
มีอีกหลากหลายเลยมีแบบว่าชมพูด้วยนะจ๊ะแต่เป็นชมพูแบบก้อนค่ะคุณผู้ชมซึ่งสามารถพกพาได้ง่ายเวลา
โพรโมชัน อา อุ๊ย ขอทาผิวก่อนนะ
ครับ
เราเดินทางเราจะไปพกแบบขวดใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ถูกไหมเราก็มีชมพูแบบก้อนให้นอกจากนั้นก็ยังมีลิปบาล์มด้วย
อืม ลิปนี้เนาะ
ลิปบาล์มอันนี้นะคะ150 บาทเท่านั้นก็มาจากธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่าทำจากข้าว
ครับ
เฮ้ย
โอ้
ผม
ขอนิดหนึ่งได้ไหมเมื่อตะกี้มาร์กหน้าลองดมดูอะไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยอะมันธรรมชาติจริงๆแต่ตอนนี้
จ้ะ
face shield ดิฉันเปื้อนหมดแล้วมองไม่เห็นน่ะ
เลอะ <laughs>
ระหว่างนี้พี่ฝนพูดไปก่อนผมหยิบทิชชู่ให้
อะ
ได้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะที่เบอร์
อา
0924409449 ค่ะหรือว่าเข้าไปดูใน Facebook เขาก็ได้นะคะ IG ก็ได้หรือว่า add ไลน์ไปเลยค่ะที่ @ นะคะ บีจะ Herbal นะคะ BIJA HERBAL นั่นเองค่
ได้
โทรสั่งกัน
ะ
เลยค่ะ
เยอะของออร์แกนิกดีๆแบบนี้นะนำเข้าก็คือไม่ได้นำเข้าเป็นของไทยเองนี่แหละ
ใช่ ใช
นะครับผม่มาถึงเวลาแล้วครับ
มา
ของเราใช
แจกของครับนี่
่
หม้ออบไร้น้ำมันวันนี้จะเป็นของใคร
face shield ดิฉัน
ค่ะ
นะครับ
มาค่ะ
โอ้ตู้แน่นตู้แน่นมาก
อุ้ย
โอ้โห
มาอุ้ย
เอ
ตู้แน่นมากเลยอะทำไมรายชื่อเยอะแบบนี้
อ เนอะ เยอะ
คนดูรายการเราเยอะมากเลย
มา จริงถูกต้อง
มา ได้รายชื่อแล
หนึ่งชื่อวันน้ี้
วอึด มาค่ะขออนุญาตมาตรงนี้นะคะ
ดูสิคะได้จ้ะ
ใครเอ่ยเป็นผู้โชคดีในวันนี้แตง
คุณดวงกมลเพชรภูผาค
อ่
โทรไปเล
่ะ
า
ยค่ะ
วิธีการร่วมสนุกง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR code บนหน้าจอทีวีนี่แหละนะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาชื่อก็จะมาอยู่ในกล่องนี้เราจับได้ชื่อก็รับของรางวัลไปเลย
ค่ะ รับไป
ใช่แล้ว
แต่
เลย
ค่ะ
ที่สำคัญนะนี่คือจะสิ้นเดือนแล้ว
อืม
อาทิตย์หน้าเนี่ยต้องส่งชื่อมาใหม่นะ
อ่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
า สวัสดีค่ะคุณดวงกมลโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณดวงกมลอยู่จังหวัดอะไรคะ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุร
ลพบุรีร้อนไหมคะช่วงนี้ร้อนไหม
ลพบุรี
ตอนกลางวันอากาศร้อนค่ะ
อ่า
แล้วแต่อย่างนี้ลิงอยู่ยังไงครับลพบุรีลิงเยอะด้วยฮะ
<laughs> อากวันก็แล้วพอตอนเย็นก็จะฝนตกค่ะ
อ่
อ๋อก็ยังพอทุ
อ๋อ
า
เลาร้อนมาได้บ้างเนา
นะครับก็ไม่
ค่
ะ
ช่วง
ได้ตอบคำ
ะ
เย็นฝนจะตกทุกช่วงเย็นตอนช่วง3
ถามเรื่องลิงผมเลยนะ
วันเนี้ยจ้ะฝนตกทุกวันเลย
ครับ
กรุงเทพก็ตกเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณ
ใช่
จ้ะ
ดวงกมลเป็นผู้โชคดีได้รับหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
เย้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
้ ขอแสดงความยินดีมากๆนะครับ
โอ้โห ยินดีด้วยค่ะพี่ใช้ดีมากๆเลยจะบอกว่าใช้ดีมากเมื่อวานลองใช้
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
ดูแล้วนะน้ำมันมันกรองลงไปข้างล่างหมด
ค่ะ
เอ
เลยอ่ะทำหมูกรอบ
อืม
อ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เมื่อวานดีมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
พี่สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
และเรื่องละครยังไงครับผม
ละครค่ะบาปอยุติธรรมนะคะวันนี้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ
14 พฤษภาคมนี้นะครับมนรักหนองผักขยง
อืม มาแล้
มาให้ชมแน่นอนนะอีกไม่ถึง2อาทิตย์แล้ว
ว อ่า
อาทิตย์
อึดใจ
ค่ะ
เดียว
เดียวนะครับผมวันนี้นะฮะบอกเลยว่าแซบแบบใหม่
อืม
ช่วยกันแซบของเรานะฮะก็จะ
ส่งมาได้
อืม
สามารถส่งมาได้อีกเยอะๆเลยเพราะว่าเรานะครับยินดีที่จะขายให้และก็ถ้าคุณได้รายได้ที่มากขึ้นเราก็ดีใจด้วยครับ
ค่ะ เราก็ขายเก่งอยู่นะไม่ต้องเป็นห่วงเราขายดิบขายดีเหมือนเดิมแน่นอนิค่ะ
ถูกต้อง จร
ครับผมวันนี้นะฮะ
งค่ะขอบคุณเสื้อผ้าด้วย
ขอบคุณเสื้อผ้านะครับมาดามประวิทย์ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า